ครับ
โอเคครับ มาตาม คำขอ ผมเองก็ จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้รู้ลึกเท่าไหร่นะครับกับรถยามาฮ่าเพราะว่าโอกาสที่เราจะ เข้ามาแก้ปัญหารถยามาฮ่าจริงๆเนี่ย ก็ค่อนข้าง น้อยนะน้อยกว่า Honda นะครับแต่ทีนี้มันมีคำถามว่าจากความรู้ที่เรารู้เรื่องของ Honda ว่ารถเนี่ยมันมี step สี่ ก็คืออธิบายก่อน รถ Honda เนี่ยมันผลิตมาตั้งแต่ยุคแรกก็คือรุ่น step หนึ่ง step หนึ่งคือเป็นการเอา อุปกรณ์มาจากรถ เอ ที วี เลย มาใส่ใน รถมอเตอร์ไซค์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือที่เป็นจุดเด่นมันนะจุดเด่นจุดสังเกตมันคือรถคันนั้นเนี่ย ก็มีอยู่ในรถเวฟร้อยยี่สิบห้าไม่มียี่ห้ออื่นไม่มีรุ่นอื่น แต่ในเวฟร้อยยี่สิบห้ามันก็มีหลายรุ่นถูกไหม
อ่า
แต่ในเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวแรกๆเนี่ยหรือว่า step ที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องของ การที่ไม่มี คือการที่ ปั๊มน้ำมันเนี่ย ยังมีท่อทางไปกลับ มีใครเคยเห็นไหม รถหัวฉีดที่มีท่อทางน้ำมันสองเส้น มีคนเคยเห็นไหมครับ มันคือรุ่นแรก หรือบางคนอาจจะเห็นอีกอันนึงคืออะไรครับเรือนลิ้นเร่งกับกล่องอยู่ที่เดียวกัน นี่คือเวอร์ชันแรก หัวฉีดก็ยังเป็นหัวฉีดตัวใหญ่ๆอยู่ เรือนลิ้นเร่งกับกล่องอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ น้ำมันที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยมีท่อทางน้ำมันไปแล้วท่อทางน้ำมันกลับ อันนี้คือ step หนึ่ง แล้วก็ ถ้าไม่ไม่ผิดพลาดประการใดแล้วแต่นะ จะไม่มีขั้วต่อ ดี แอล ซี พูดง่ายๆด็อกเตอร์ต่อเข้าไม่ได้ พอต่อมามาเป็นยุคที่สอง ก็อยู่ในรถเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เหมือนกัน ชื่อภาษาอังกฤษเขารหัสเขาคือ เค พี เอช เอ็กซ์ นะครับ ไอเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เนี่ยถ้าเรารู้จักกันดีในนามช่างเนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะแต่ว่าช่างเขาชอบเรียกกัน เราเรียกเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เรียกว่ารุ่น ไฟเลี้ยวบังลม ไอตัวนี้เนี่ยมีความ แตกต่างจากเดิมคือ มันเริ่มเอาอุปกรณ์ที่มาใช้เฉพาะรถแล้ว งั้นกล่องกับเรือนลิ้นเร่งจะแยกกัน จะไม่มีกล่องกับเรือนลิ้นเร่งอยู่ติดกันเหมือนรุ่นแรกครับ โอเคนะนี่ step สองนะ
ครับ
แต่สิ่งที่ยังไม่เหมือน step สาม ก็คือไม่มีออกซิเจนเซนเซอร์ เมื่อไม่มีออกซิเจนเซนเซอร์ถ้าเกิดว่าเราใช้ด็อกเตอร์เสียบเข้าไปเนี่ย หลายคนหลายช่างจะตกใจว่าเอ้า ทำไมมันไม่ขึ้น เอส ที เอฟ แอล ที เอฟ ก็มันไม่มี โอ ทู อ่ะ มันจะเอาข้อมูลไหนมาตรวจสอบว่าชดเชยหรือไม่ชดเชยล่ะ ใช่ไหมครับอันนี้คือ step สองเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ เหมือนกัน นะไม่มีในรถรุ่นอื่นหรือมั้ง นะครับแต่พอมายุคหนึ่ง เราจะเริ่มรู้จักกันมากขึ้นก็คือ เวฟหรือ Honda Click หรือ รถรุ่นต่างๆที่เริ่มออกมาแล้วเนี่ยเป็น step สาม step สามที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือมีออกซิเจนเซนเซอร์ นะครับทั้ง step สองและ step สามปั๊มน้ำมันก็จะมีท่อทางเส้นเดียวแล้วไม่ใช่มีสองเส้นไปกลับแล้ว โอเคไหมครับอ่า แต่ step สอง step สามต่างกันตรงที่ step สามเนี่ยมี โอ ทู เซนเซอร์แล้วเมื่อมี โอ ทู เซนเซอร์แล้วก็จึงมี เอส ที เอฟ แต่ยังไม่มี แอล ที เอฟ เวลาเสียบด็อกเตอร์ไปก็จะเห็น เอส ที เอฟ วิ่ง ค่า โอ ทู วิ่ง นะครับแต่จะไม่มีค่า แอล ที เอฟ ต่อมาก็พัฒนามาเป็น step สี่ step สี่ก็คือที่เซ็นเซอร์หรือลิ้นเร่งจากเดิมที่มีทั้งสองทั้งสามทั้งหนึ่งอะนะ จะมีครบเลยคือมี แมป มี ไอ เอ ที มี ที พี สามตัวพอเป็น step สี่ ก็เอา แมป ออกเอา ไอ เอ ที ออกเหลือแต่ ที พี อย่างเดียว แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสองอย่างคือ มี แอล ที เอฟ แล้วก็มีโหมด ความสูงจากระดับน้ำทะเลขึ้นมา จากนั้นก็มาเป็น step ที่ห้า ก็คือเรื่องของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งอันนี้อาจารย์จะไม่พูดเดี๋ยวค่อยไปพูดทีเดียวแล้วก็ขยับมาที่เขาพูดกันอยู่ก็คือ ห้าจุดห้า ก็เกิดในยุคนี้แหละ ยุคปัจจุบันนี่แหละที่ลูกสูบเป็นไงครับขนาดเล็กลงระยะชักยาวขึ้น ทำไมมีเหตุผลอะไร อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ ขออนุญาตไม่พูดก่อนจะมาพูดถึง ใน step สามไปสี่ก่อน งั้นถ้าเราพูดถึง step สามไปสี่เนี่ย มันก็คือการที่เซ็นเซอร์ไม่ครบ แล้วมันทำงานยังไง มันก็ทำงานโดยการอาศัยออกซิเจนนั่นแหละ มาเป็นตัวประมวลผลอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่มันได้ค่าเริ่มต้นมาจากเซ็นเซอร์ ที่เป็น ที พี เนี่ย ซึ่งมันก็จะมีตารางน้ำมันใช่ไหมกับ ที พี ว่าเราบิดคันเร่งเท่านี้อัตราการจ่ายน้ำมันต้องเท่านี้ แต่เนื่องจากตอนนี้รถมันมีความดันการสึกหรอหรืออะไรก็แล้วแต่สภาวะ ที่ขับขี่อยู่ต่างพื้นที่กัน มันไม่ได้เป็นค่าที่แท้จริงจากการที่เรามีเซ็นเซอร์ครบ มันก็จะอาศัยผลของการเผาไหม้แหละ ที่ผ่านมาจากออกซิเจนส่งมาให้กล่องเพื่อทำการชดเชย ซึ่งเราเรียก ตรงนี้ว่าการชดเชยน้ำมันหลังจากการเผาไหม้แล้ว จำไว้นะคำพูดนี้จำไว้นะมีผลยาวเลยนะเดี๋ยวต่อไปในข้างหน้าคือมันจะมีผลก็ต่อเมื่อเผาไหม้แล้ว ซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับ เรื่องวันนี้ที่มาคุยต่อ หรือเรื่องต่อไปจะคุยต่อก็คือเรื่องของ แล้วในรถค่ายอื่นมีไหม ถ้าย้อนกลับไปสักเมื่อสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาหรือ เดือนที่แล้ว หรือปีที่แล้ว ผมอาจจะมีความรู้ในระดับหนึ่งว่า รถยามาฮ่าเองก็มีนะที่เซ็นเซอร์ไม่ครบ ซึ่งก็เทียบเท่ากับรถ step สี่ของ Honda ใช่ไหม แต่สิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า แล้วมันมีโหมดไหม แล้วมันมีค่าชดเชยไหม แล้วถ้ามันจะเป็นมีโหมดเนี่ยใน Honda เนี่ยใช้วิธีการปรับโหมด ได้สองแบบแบบแรกคือปรับด้วยตัวเราเองกับแบบที่สองคืออาศัยการเรียนรู้จากการทำงานของเครื่องยนต์แล้วไปปรับโหมดด้วยอัตโนมัติ คำถามคือยามาฮ่ามีไหม เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องนี้ครับว่า ยามาฮ่าเนี่ย มีโหมดไหม แล้วถ้ามีโหมดเนี่ย มันจะเป็นยังไง ปรับด้วยแมนนวลได้ไหมหรือปรับไม่ได้ แล้ว ก่อนจะปรับ ต้อง reset ไหม เพราะถ้าเป็น Honda เนี่ยถ้าคุณจะปรับโหมดคือคุณต้องลบปัญหาในอดีตก่อน และถึงคุณจะมาปรับโหมดได้ แล้ว เราจะมาลองดูกันว่าถ้ายามาฮ่าปรับโหมดได้ คำถามคือถ้ามีปัญหาในอดีตอยู่จะปรับได้ไหม เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปว่า Yamaha มีโหมดไหม ถ้ามีโหมดปรับโหมดยังไง ได้ด้วยแมนนวล หรือต้องใช้เครื่องแล้วถ้าปรับแล้วเนี่ยเงื่อนไขของการจะปรับต้องลบไหมปัญหาในอดีต แล้วเรามาดูกันครับว่า ทำงานยังไงของ Yamaha ในสิ่งที่ผมกล่าวไปในคลิปต่อไปครับ